สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา คืนชีพนะครับ คืนชีพ สมาร์ทโฟนนะครับ ที่ใช้กันมาอย่างยาวนานนะครับ ก็ ลงทุนซื้อมาตั้งแต่ช่วงเปิดตัวแรกๆก็ น่าจะมีสัก 4-5 ปีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ก็คือ iPhone นะครับ iPhone อันนี้เป็น iphone 7 plus นะครับ ก็เปิดตัวมาเนี่ยนะครับ ก็ซื้อมาใช้เพราะว่า งานเนี่ยต้องถ่ายนะครับ ทำเป็นวิดีโอนะครับ ถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ด้วยสเปคนะครับ แล้วก็ด้วยเนื้องานที่ต้องใช้เนี่ย ก็ คิดว่ามันคุ้มนะครับสำหรับการซื้อนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือ Samsung Galaxy นะครับ S7 นะครับ คราวนี้มันก็ผ่านเวลามาเนิ่นนานแล้วนะครับ แบตเตอรี่นะครับ คือการใช้งานก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ คราวนี้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ก็มีความเสื่อมนะครับ ตาม ระยะเวลาการใช้งานนะครับ ก็ ตอนไปเปลี่ยนเนี่ย ช่างก็บอกว่า โอ้ ใช้ได้ขนาดนี้นี่ถือว่าคุ้มมากแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้คือ สภาพนะครับใช้งานมา อย่างน้อยก็ 4-5 ปีนะ เราเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็ดูสภาพ ค่อนข้างเยินนิดนึงนะครับ แต่ก็ ถือว่ายังใช้ได้ โทรเข้าโทรออกได้นะครับ ส่งไลน์ได้นะฮะ ถึงจะสายตาอาจจะดูอายุเยอะไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังสามารถที่จะใช้ได้นะครับ ตัวเบอร์โทรศัพท์เราก็ ทำเป็นตัวใหญ่ๆได้นะครับ ในแนวของ ซัมซุงเขานะครับ ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ คราวนี้จะซื้อใหม่มันก็หลายตังค์ใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็เลยลองคิดว่าไปเปลี่ยนแบต อันนี้เป็นแบตของ ที่ไปเปลี่ยนเนี่ยเป็นแบตตู้นะครับ ก็คือไปเปลี่ยนตามตู้นะครับ พอเปลี่ยนมาราคา 1,000 บาทนะครับ กลับมาก็ ยังใช้งานได้ดีเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อาจจะเฟิร์มแวร์อาจจะยังไม่ได้อัปเดตบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่า นะครับ พวกกล้องถ่ายรูปนะครับ ถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าผมมาชอบถ่ายวิดีโอ มันก็ยังเป็น อะไรที่ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ ก็เสียเงิน 1,000 นะครับ ในการที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เอามาใช้งานโทรศัพท์ได้ปกตินะครับ ส่วน นะครับ iPhone 7 plus นะครับ อันนี้เป็นตัวที่ผมใช้งานนะครับ ประจำ แล้วก็ ถามว่าอยากเปลี่ยนไหม บอกว่าเลยว่าไม่อยากเปลี่ยน ไอ้ที่ไม่อยากเปลี่ยนเนี่ย หนึ่งคือปัจจัยไม่พอนะครับ ในพวกสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ แต่อย่างที่สองนะครับ มันมีข้อมูลเยอะนะครับ ทั้งเรื่องของธนาคารนะครับ เรื่องของ หลายๆหลายๆงานนะครับที่มันอยู่ในนี้นะครับ ที่แรกซื้อ iPhone 7 Plus มาด้วยการจะคิดจะถ่ายวิดีโอนะครับ สมัยก่อน แล้วก็ถ่ายรูปในสมัยนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ ในช่องเนี่ยนะครับ พอดีผมมีอยู่ หลายช่องนะครับทั้ง YouTube ทั้งFacebook อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ยังใช้ตัวนี้นะครับ ในการถ่ายบางครั้งอยู่เหมือนกันในบางคลิปอะไรเงี้ย ซึ่ง ผมบอกได้เลยว่า ก็ใช้งานมาก็ไม่ผิดหวังนะครับ อาจจะไม่ดีที่สุดเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยจับตัวใหม่ๆ แต่ว่าไอ้ที่ใช้อยู่เนี่ย ก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับ ในเรื่องของ การชีวิตประจำวันที่ต้องใช้นะครับ แอปต่างๆนะครับ หมอชนะเนี่ยนะครับ อิงกระแสหน่อยนะครับ โอ้เนี่ยนะหมอชนะไทยชนะนะครับนี่โหลดมาหมดนะครับ หมอพร้อมนะครับ ผมโหลดมาหมดเลยนะครับ ในช่วงสภาวะ แบบนี้นะครับ แล้วก็แอปพวกธนาคารพวกโซเชียลใช้ได้หมดนะครับ ผมว่า มันก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ แต่อันนี้ผมไปเปลี่ยนที่ศูนย์มานะครับ ศูนย์เนี่ย เปลี่ยนอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับ ประกัน 3 เดือนนะครับ อันนี้เปลี่ยนตู้นะครับ ประกัน 1,000 บาท ประกัน 1 ปี นะครับ มันก็มีความแตกต่างกันนะครับ แต่ว่า พอเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยผมถามเลยว่าใช้งานยังไงนะครับคำถามคือ ผมจำเวลาที่ซื้อของเดิมไม่ได้ แต่ณวันนี้ที่ใช้งานดีกว่าเดิมที่เปลี่ยนอยู่แล้ว เพราะว่ายังไงเราเปลี่ยนมันก็ต้องดีกว่าเดิมใช่ไหมครับ มันก็ยังใช้งานได้เขาเรียกว่า ยังไม่ขัดใจมาก คือไม่ต้องชาร์จตลอดเวลานะครับ ก็ ใช้ไปแล้วก็ชาร์จไปนะครับ ถ้าใช้เยอะก็ต้องชาร์จเยอะเป็นเรื่องปกติธรรมดา นะครับ อันนี้ก็คือ คืนชีพนะครับ โทรศัพท์ 2 รุ่นนะครับ เป็นเรือธงสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้ ก็เสียค่าใช้จ่าย ไม่มากนะครับ 2 เครื่องก็ 2,600 นะครับ ก็กลับเอามาใช้งานได้ ในการดำเนินชีวิตได้ปกตินะครับ เพราะว่าผมทำงานเรื่องเกี่ยวกับ การก่อสร้างด้วย การค้าขายด้วยนะครับ ออนไลน์ด้วยนะครับ ก็ตอบโจทย์นะครับ ต่อให้มันเป็นรุ่นที่ตกรุ่นมานานมากแล้วนะครับ ไอ้ Galaxy ตัวนี้ก็ ไอ้ตัว S7 ก็ไม่อัพเฟิร์มแวร์แล้ว แต่ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะเราก็ถือว่าเราซื้อมาใช้งานเราก็ใช้งานตามที่เราต้องการได้ก็จบนะครับ เพราะฉะนั้นจะเก่าจะใหม่นะครับ ถ้าตอบโจทย์การใช้งานของเรา นะครับ ได้ก็ใช้ต่อไปนะครับ เราไม่เปลืองเงินด้วยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คลิปนี้ก็จะมา คุยเรื่องของ การ คืนชีพนะครับ คืนชีพ ให้กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปกันนะครับผม อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ